สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะนะครับ กับผมหนุ่ยพงศ์สุขและพฤกษ์ในรายการคลุกวงข่าว Modern 9 TV นะครับ คุณผู้ชมส่ง Twitter นะครับ พร้อม ICT Genius9 นะครับ ขึ้นใต้จอตอนนี้ได้เลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการ IT กันเลยดีกว่าครับ กฎการขับขี่ง่ายๆ ที่เราได้ยินผ่านคำขวัญมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมาไม่ขับหรือขับไม่โทร อันนี้เรื่องจริงนะครับ เพราะว่าการขับขี่แล้วโทรศัพท์ไปด้วยนี่ทำให้เสียสมาธิในการขับขี่พอสมควร หลายคนทำสิ่งที่อันตรายกว่า นั่นก็คือการพิมพ์ข้อความขณะขับรถครับ โอ้โห แปลกแต่จริง แต่เกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะหลายๆคนติดโซเชียลเน็ตเวิร์กบางคนส่งข้อความมาต้องตอบเดี๋ยวนั้น ไม่ตอบแล้วหงุดหงิด และคิดว่าความเร็วเอื่อยๆ คงไม่เป็นอันตรายมั้ง ชนมานักต่อนักแล้วนะครับ ผู้ผลิตรถยนต์ก็พยายามแก้นิสัยนี้ให้กับผู้บริโภคนะครับ ด้วยการสร้างบลูทูธนะครับ ก็คือเอาโทรศัพท์เนี่ย sync กับเครื่องเสียงภายในรถ เวลามีข้อความเข้ามามันก็จะอ่านให้ฟัง แล้วก็เปิดโอกาสให้เราสั่งการพูดกลับไปได้ เพื่อแปลงเป็นตัวอักษรอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียก speech recognition นะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับมีรายงานวิจัยล่าสุดออกมานะครับ โดยองค์การขนส่งมวลชนของรัฐเท็กซัส โดยคุณคริสเตียนยาเจอร์ เธอเป็นเจ้าของผลงานศึกษานี้นะครับ เธอระบุเลยนะครับว่าการใช้เสียงเพื่อสั่งการในการพิมพ์ข้อความกลับ หรือสั่งการรถยนต์นะครับไม่ได้ช่วยทำให้อันตรายในการขับขี่ลดลงเลยแม้แต่น้อยนะครับ เพราะว่าขณะที่กำลังพูดไปนั้นเนี่ยกว่าคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์จะประมวลผลได้ กว่าที่จะรับคำพูดนั้นและแปลงออกมา แล้วมีความพะวงอื่นอีก เช่น ฟังคำสั่งไม่ชัดเจนนะครับ จะทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยเสียสมาธิอย่างมากเป็นเท่าตัวของการขับขี่ปกติเลย ฉะนั้นเปลี่ยนความคิดสมัยนะครับ การสั่งการด้วยเสียงในขณะขับขี่ มืออาจจะเป็นอิสระก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่าปลอดภัยขึ้นนะครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน อดีตเกมยอดฮิตอย่าง Draw Something ที่ความฮิตหายไปอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมา กลับมาอีกครั้งใน Draw Something 2 ภายใต้สังกัดใหม่อย่าง Zynga Draw Something 2 เน้นการแชร์ภาพวาดขึ้นบนโซเชียลเน็ตเวิร์กซึ่งหน้าตาเกมละม้ายคล้าย Instagram ซะจริง ๆ ส่วนโจทย์ภาพในภาคนี้จะเน้นไปที่ให้เราวาดภาพคนดังต่างๆ ทั้งดารานักแสดงนักร้อง รวมไปถึงนักกีฬาชื่อดัง เช่นนิกกี้มินาชเป็นใคร มารายแครีอ๋อรู้จักแรนดี้แจ็กสันโอคนนี้คนละคนกับพี่ชายไมเคิลนะครับ ใครที่ชอบหรือเคยเล่นเกมนี้มาก่อน สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลย ฟรีบนระบบปฏิบัติการ iOS แต่ถ้าใครไม่จุใจสามารถดาวน์โหลดตัวเต็มในราคา 2.99 เหรียญ ส่วนชาว Android รอไปก่อนปลอภาพคนดังที่วาด คนอเมริกันเท่านั้นที่จะตอบได้ ชี้ไม่ยอมมีสรพงษ์ชาตรี ICT Smart News โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา นายชัยยันต์ พึ่งเกียรติไพโรจน์ ปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้เป็นประธานเปิดงานและปาฐกถาพิเศษในงานสัมมนาหัวข้อ Towards Smart Government Thailand E-Government Readiness Framework ของสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชน ณ โรงแรมเดอะสุโกศล สำหรับการสัมมนาในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้บริหารเทคโนโลยีสารสนเทศระดับสูง หรือ CIO ของหน่วยงานภาครัฐในระดับกรม มีความเข้าใจและตระหนักถึงการมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้านรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ของประเทศ ร่วมการแสดงความคิดเห็นในกรอบแนวคิดการพัฒนารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์สำหรับประเทศไทย ที่เรียกว่า Thailand e-Government Readiness Framework รวมไปถึงการให้ข้อมูลและความคิดเห็นเกี่ยวกับการดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศปัจจุบันของหน่วยงาน เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ มีทิศทางในการดำเนินงาน สามารถยกระดับสู่การเป็น Smart Government ร่วมกันในที่สุด เป็นกำลังใจให้รัฐบาลและคณะทำงานชุดนี้จากโครงการ Smart Thailand ให้สร้างสรรค์ Smart Government ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมฝันไว้อยากเห็นให้ได้ก่อนตายก็คือการนำเอา smart card หรือบัตรประชาชนอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ประโยชน์ในเชิงข้อมูลจากชิปประมวลผลนี้ แทนที่การถ่ายเอกสารเวลาติดต่อราชการนะครับ สวัสดีครับ